300 ปีก่อน มีเพียงคนเดียวที่สามารถทำให้ระฆังแห่งหน้าผาเหวสั่นได้ ตอนนั้นดังแค่3ครั้ง แต่ครั้งนี้กลับดังถึง8ครั้ง นักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของนิกายหยุนไห่ต่างก็มารวมตัวกัน นั่นหมายความว่า หลังจาก300ปี ในที่สุดสำนักหยุนไห่ก็มีเทพยุทธ์อีกคน อย่าไปสนใจพวกเขาเลย ท่านจู ไม่มีอะไรจริงๆ ลูกศิษย์ของพวกเรากำลังฝึกเคาะระฆังสำหรับงานเฉลิมฉลองปลายปี ข้ากับท่านประมุขก็แค่ดีใจแทนพวกเขาเท่านั้นเอง ขอโทษครับ ท่านประมุขหนานกง ท่านผู้เฒ่าโม่ ข้าเห็นพวกท่านทั้งสองดูสนใจระฆังมาก มันมีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่า ฮ่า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  อย่างที่ท่านผู้เฒ่าโม่พูดนั่นแหละ อย่าคิดมากเลย ท่านจู ไม่มีทางที่ข้าจะบอกเจ้าหรอก พวกเราต้องฝึกเขาให้หนักยิ่งกว่านี้ ห้ามให้คนนอกล่วงรู้ถึงเรื่องของเขา ไม่งั้นจะตกอยู่ในอันตราย อย่าคิดว่าสำนักหยุนไห่จะกดขี่ได้ง่ายๆ สำนักห้าวเย่ของพวกเจ้าก็อย่าได้หลงตัวเองมากนัก ฮั่นม่าน ข้ากำลังจะไปช่วยเจ้าแล้ว หลินเฟิง ไอเศษสวะ หายหัวไปไหนมานานขนาดนี้ ห้าวชิง เจ้าเป็นผู้ควบคุมศิษย์นอกไม่ใช่หรอ ข้าไปทำอะไรไว้ เจ้าคิดว่าทำอะไรไว้กัน ผู้อาวุโสโม่เซี่ยสั่งให้ข้ามาตามเจ้า ไปกับข้าเดี๋ยวนี้ โมเซีย เขาเป็นผู้อาวุโสฝ่ายไหนไม่ใช่หรอ เขาตามหาข้าทำไมกัน ท่านคงกล่าวว่าห้ามบอกใครเรื่องระฆัง ซึ่งหมายความว่า ตอนนี้มีแค่ข้า ท่านไปเล่า และท่านคงที่รู้เรื่องนี้ และโมเซียก็เป็นผู้อาวุโสฝ่ายในของสำนักหยุนไห่ ไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับข้า อีกอย่าง ข้าก็ไม่ใช่ศิษย์เด่นดัง ผู้อาวุโสทั้งหลายไม่น่าจะรู้จักข้าด้วยซ้ำ บางทีเรื่องนี้อาจไม่เกี่ยวกับระฆังก็ได้ ยังไงซะ ข้าควรไปช่วยฮั่นม่านก่อน เออ ข้ายังมีธุระอยู่ ข้าจะไปกับเจ้าทีหลัง ท่าทีแบบนี้มันอะไรกัน ข้าไม่ได้ขอให้เจ้ามา นี่คือคำสั่ง เจ้าควรตัดสินใจให้ดีนะ เขาเร็วมาก ความเร็วของเขาเป็นถึงศิษย์นอกอันดับ10ด้วยแค่ความเร็วเนี่ยนะ เงาเร่งรูดของข้ายังไม่อาจตามเขาทันได้เลย ขอโทษด้วย ข้ามีเรื่องเร่งด่วนต้องจัดการ รบกวนท่านอดทนรอสักครู่ แบบนี้ค่อยสมกับเป็นศิษย์หน่อย รีบไปให้ไวล่ะ อย่าทำให้ข้ารอนานอีก ไอเศษสวะ ฮั่นม่าน เจ้ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากกินยาเข้าไป หลินเฟิง ยาของเจ้าสุดยอดไปเลย ข้าสามารถควบคุมพลังภายในร่างกายได้อย่างราบรื่นแน่นอน พักอีกหน่อยคงฟื้นเต็มที่ อย่างที่คิดไว้ เจ้าผ่านบททดสอบของหน้าผาเหวแล้วใช่ไหม แน่นอน ดีใจที่เจ้าฟื้นตัวแล้ว ข้ายังมีธุระด่วนต้องทำ เจ้าควรพักรักษาตัวให้ดี ไว้เจอกันอีกในอนาคตนะ
ไปแล้วเหรอ
แล้วเจอกันคราวหน้า เสร็จแล้ว ไปกันเถอะ
ว่าแต่เจ้าจะตามทันความเร็วของข้าได้ไหม ข้าไม่อยากเสียพลังอุ้มเจ้าหรอกนะ
ข้าจะพยายามให้ถึงที่สุด
ดี ตามข้ามาเลย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ